นี่จ้าพี่น้องจ้าเลือกแล้วแล้วเด้อจ้านี่อุ้ยบ่แม่นได้เป็นกิโลพุ่นจริงนี่เนาะลุยเนาะ
อืมได้อยู่
ว้าวพี่น้องจ้านี่กุ้งนะจ้ากุ้ง
อันนี้บ่แบ่งเด้อ
ทางด้านนี้เขาเรียกว่าซิวจ้าซิว
เอาเห็ดโลด เห็ดปลาน้อยโลดเจ้า
อุ้ยขาวจูนพูพามาพบกับบรรยากาศที่คุ้นเคยนะคะ คลิปแรกของนิตยาที่แจ้งเกิดจากการสอนของทีมงานจันจีล่ากับคุณหลุยนี่แหละค่ะ ทีมงานอย่างน้ำเอ็นของเฮา เมื่อนี้สิทะลุทะลวงคือคลิปแรกของเฮาหรือเปล่าคลิปแจ้งเกิดเนาะพี่น้องคะไปเบิ้งค่ะไปเบิ้ง จัดมาเลยอีหยังกะสร้าง
ทะลวงเลยทะลวงทะลวงเลยค่ะ ลุมด้วยค่ะลุมดีนะ
คลิปแจ้งเกิดก็จากของคุณจันจิราและคุณหลุยเนี่ยนะคะทุกคนคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาทบทวนความหลังกันอีกสักครั้งนะคะ ปลาซิวเต้นบ่ปลาซิว เงียบมิดอิ่มเสียมเลย
มันก็เป็นมีหยังแหลมๆไปอีก
น้ำใหม่ได้นี่เนาะ ว่าน้ำเก่ามันบกเบิดแล้วไหม เนี่ย ไปลุ้นกันค่ะ ขึ้นติ มีอะไรติดไหมหุ้ยกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งจ้ากุ้งค่ะพี่น้องคะบ่ได้แม่นสิแล้วแรงแล้วง่ายเฮาอยู่เด้นี่เนาะ น้ำมันหลายอยู่ยาย หน้าที่ของนิตยาก็คือถือกล้องกับถือกระตาค่ะทุกคนค่ะ อ๋อมันปังๆเด้อสิได้ไปซื้ออันนั้นอันอีหยังเกาะไม้กันสั่นว่าติเวลาเขาเจ้าอันทายย่ามยางอะแหมค่ะมันนิ่งๆอะนะ ปู้ นี่ตรงเนินขี้ดินตรงนี้นะคะเราจะขึ้นกันแล้วเราจะดูกันซิว่ามีอะไรหรือเปล่า
เอาเผาเผา
อะไรอะ
ป่า
ปลา
อะไร ดูปลายังแล้วเหยียบให้มันอยู่เลย
โอ้โหอยู่เวลา พอแล้วอยู่เวลา โอ้ต้องขัด
ไหนกุ้งเฮาวังหันไปใส่เบิด
นี่นะขึ้นอยู่นี่นะ ไม่อยู่นี่เลย
มันจะล่มเนาะ นั่นไง ได้อยู่เด้ล่ะ
นั่นไง
นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋านี่พอแล้วแรงแล้วง่ายอยู่จ้าโอ้ยเขียดจะนาตัวใหญ่นี่โอ้ยจุ้ย
มันดูกุ้ง มันก็อยู่ในนี่ อย่าเอามันเถอะเก็บทิ่มมันไป
นี่ค่ะเขียดหนึ่งตัว
ปล่อยมันจ้าเราจะปล่อยมันจ้าทุกคน
ไปให้มันเพะ
ให้มันแพร่พันธุ์ต่อไปนะคะทุกคน ไปค่ะลูก เอฟเอฟ ไม่ยอมไปเลยอยู่นิ่งเชียว ไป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 
มันได้ มันได้
อู้ปวดโดดไปแล้ว
เอาไปนี่ก่อน
ได้อยู่เด้เนี่ย